มาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาแชร์ลูกโซ่กันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้เสียหายจากกรณียูฟันเนี่ยจำนวนมากเข้าไปแจ้งความ เหตุนี้ล่ะค่ะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปตรวจสอบหาทรัพย์สินที่ผู้ต้องหาที่เป็นผู้บริหารของบริษัทยูฟัน เคยไปซื้อไว้เคยไปเช่าไว้จำนวนมากนะคะ ที่มีการลักลอบแล้วก็หลบซ่อนอยู่ ต้องรวบรวมทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะมาเฉลี่ยและจ่ายให้กับผู้เสียหาย ล่าสุดผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เชิญเจ้าของคอนโดย่านถนนสุขุมวิทที่มีผู้ต้องหาเครือข่ายยูฟัน ไปทำสัญญาซื้อขายเอาไว้นะคะมาหารือก่อนที่จะส่งสำนวนยื่นเรื่องต่ออัยการต่อไปพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าได้เชิญนายชนิน ฉัตราติชาติ ซึ่งเป็นเจ้าของอาคารที่พักอาศัยแอดรูมคอนโดมิเนียมซอยสุขุมวิท หกสิบหกทับหนึ่ง ที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดและอายัดไปแล้วก่อนหน้านี้ เนื่องจากนายฤทธรงค์ขออภัยค่ะฤทธิเดชวรงค์ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญของเครือข่ายยูฟัน เป็นผู้ไปซื้ออาคารดังกล่าวปัจจุบันมีการผ่อนชำระไปแล้ว สามสิบห้า ล้านบาท เข้าร่วมหารือในเบื้องต้น โดยมีการวางสองแนวทางนะคะในการดำเนินการเรื่องนี้ สอง รูปแบบด้วยกันก็คือเจ้าของอาคารยินดีรับเงินที่ผ่อนชำระไปแล้วประมาณ สามสิบห้า ล้านบาท ปล่อยให้เจ้าหน้าที่นำอาคารไปขายทอดตลาด หรือว่าเจ้าของอาคารต้องนำเงินที่ได้รับการผ่อนชำระมาคืนให้กับเจ้าหน้าที่ ทางนี้เจ้าของอาคารยังไม่ได้ให้คำตอบค่ะ เจ้าหน้าที่ก็รอการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป โดยเตรียมรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดที่อายัดและยึดมาได้ ส่งให้อัยการยื่นฟ้องล้มละลายต่อศาลต่อไป ส่วนอีกหนึ่งโครงการค่ะ เป็นโครงการบางกอกมารีนารีสอร์ทแอนด์สปาที่บริษัทยูฟันซื้อเอาไว้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท และอยู่ระหว่างการก่อสร้าง เจ้าหน้าที่ได้ไปยึดและอายัดทาวเวอร์เครนที่ใช้ในการก่อสร้าง สอง ตัว และเชิญเจ้าของโครงการมาหารือ หากนำเงินมาคืนก็จะถอนอายัดทรัพย์สิน แล้วก็รับอาคารดังกล่าวคืนไปได้